เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยจะได้เนาะวันนี้ไปจะได้เนาะวันนี้วะ
สิตายจะน้ำเหล่าอยู่นี่แหละเนาะ
เอาเขาคอกจะได้กำลังม่วงกูกว่าเท่า
มองกูกลัวจังไหนมันสิคำสิมืดมาเห็นบ่ฟ้ามืดฝนมาแล้วนี่
โอ้ย มันคือ โอ้ยคือ เป็นจะดีเนาะมันคือ เศร้าแถวะ แสดงว่าช่วงนี้เวลามันยังม่วงกูกว่าแท้ๆนี่ บรรยากาศมันยังครึมๆอยู่นี่วะ โอ้ย ตาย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 หาหมองนอนอยู่ไสนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยจะได้เนาะวันนี้ไปจะได้เนาะวันนี้วะ โอ้ย ตาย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 คือ หนักเถอะเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย บ่ได้เด้เหล่าเฮียบ่ได้เด้นี่ เฮ้ยเมียตายบ่สิได้เท่าเหล่าเฮียดอก บ่ได้บ่ได้เฮียบ่ได้ดอก เอ้ยมันสิไปได้คือออกจากกาบ่ได้ละบัดนี้ฮู้กับปู ผู้ใดละมาขุดไว้คือบ่ถมละบัดนี้ เอ้อ โอ้ยมันออกบ่ได้ดอกกันแนวนี่ โอ้ย โอ้ย ตายเลยกูเด้อบาดนี้เมื่อบ่ได้ละบาดนี้ เมื่อจะได้เนาะชีวิตกูนี่เนาะ ตาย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  เอ้ย กูมันสิฮอดเฮียนเนาะบาดนี้เนาะ
เสียงผู้ใดล่ะเว้าอยู่หั่น
เอ้ย ตายเลยกูเออ
โอ้ยหามึงเอ้ย
เออ
มึงเอามาเมาอยู่นี่นี่บ่ กูว่าให้ไปเอางัวเขาคุ้ยเขาคอกแน่ฝนสิตก มึงผัดมาเมาอยู่นี่กูละแล่นเอาอยู่คนเดียวอุ้ยเนาะ
เนี่ยเนี่ย
มึงอาจสิตายจะน้ำเหล่าอยู่นี่แหละเนาะ
เอาเขาคอกจะได้กำลังม่วงกูกว่าเท่า
มองกูกลัวจังไหนมันสิคำสิมืดมาเห็นบ่ฟ้ามืดฝนมาแล้วนี่ฝนสิกลับสิตกพ่อฝน มึงไปอยู่ไสมามึงจะว่ามันอยู่โมงกว่า
โอ้ข่อยกำลังออกจากพ้นต้นแต่วางหันนี่จังข่อยมาผูกวางหันนี่ไหม
โอ้ย มันพวกคุณนำหาเสียงไต่ก็บ่เห็นเสียงเทิงก็บ่เห็น กลัวมันไปไสกลัวแต่มันเมื่อหอนเฮือนหอดซ่าแต่แถมมันจะมาตายแต่เราเหลาอยู่นี่
ลุกบ่ได้
เป็นหยังมึงได้สิลุกบ่ได้
เป็นโต๊ะคู่กับปู
โอ้ยมึงโคตรมึงเหลือเนาะมึงบ่ได้เวียกได้งานอีหยังเนาะ
ฮะ โต๊ะคู่กับปูก็เท่าขึ้นบ่ได้เด้
มันจะขึ้นเลยบ่ตามันเปียกมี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 อยู่นี่ มันห่วงแต่ขวดอยู่นี่
ซอยไข่เนี่ยเท้า
บ่ทอยหัวมึงดอก
ฮะ
บ่ทอยผู้ใดดอก
เอา บอกรถเข็นมาเอาข่อยขึ้นนะเท้าเอ้ย บอกรถเข็นมาเอาข่อยขึ้นแน่เท้า
โอ้ย กูว่าเลยว่าจะไปจ้างรถเคนมันเสียเงินเด้อ
ไปจ้างรถเข็นมาให้ข่อยก่อนเท้า
ไปจ้างรถเคน
เออ
โอ้ยกูระเบิดได้ว่ากูสิไปเอารถเคนมาจ้างคนไปเสียเงินมันนี่กูจะเอามึงมาเองมา
เออ เออ
เออ
เออ
เออมันหนักปานนี่กูมาจะเอาเมื่อได้แล้วแต่เมื่อสิเมื่อเอาเด้อโตไผโตมันเมื่อก่อนฝนสิห้ำ
เอ้ย แพ้ได้อีกคะแนนนี่